ข่าวดีครับ พรุ่งนี้แจกเงินบำนาญเข้าบัญชีกลุ่มนี้นะครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันพรุ่งนี้เนาะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ จะมีหนึ่งกลุ่มที่ได้รับเงินเข้าบัญชีเป็นเงินบำนาญข้าราชการนั่นเอง นั่นหมายความว่าพี่น้องที่เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ จะได้รับเงินเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ก็สามารถไปกดมาได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ขอให้ใช้เงินบำนาญนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ และสำหรับเดือนหน้าขออนุญาตอัปเดตละกันนะครับ พี่น้องข้าราชการบำนาญเนี่ยจะได้รับเงินเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมในเดือนหน้านะครับ ดังนั้นแล้วก็รอรับเงินต่อได้เดือนหน้านะครับ แป๊บๆไวมากเลยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่จะเป็นข้าราชการหรือไม่ใช่ข้าราชการ มีข่าวสวัสดิการอะไรที่สงสัยหรืออยากให้จะตามตามข่าวก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ